หากพวกเรากำลังจะสบายจงตบมือกัน หากว่าเรากำลังจะสบายจงตบมือกัน หากว่าเรากำลังจะรวยเราต้องมาเข้ากลุ่มด้วยกันพวกเรานั้นจะได้สบายกันทุกคน ครับก็กราบสวัสดีครับนะฮะพบกันอีกแล้วนะครับนะฮะวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์เรื่องเพชรตาแมวนะวันผมได้ รับการติดต่อจากพี่สุภชัยครับเพราะพี่สุภชัยได้ดูคลิปของเพชรตาแมวของผมไปแล้วนะฮะ เพชรตาแมว นะครับ สีฟ้านะครับนะพบเจอยากนะครับก็ปัจจุบันน่าจะมีประมาณสักยี่สิบห้าเม็ดนะฮะนะครับยี่สิบห้าเม็ดลักษณะเม็ดนี่จะเหมือนกันหมดนะครับมัน สวยดูแล้วมีขนลุกครับ ก็ว่างที่จะทำคลิปให้เขานะครับเราดูแล้วก็อืมแพ้นะครับ งั้นก็ไม่เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะ ไปดูกันเลยนะครับอืม เดี๋ยว ติดเป็นคนติดแว่น <laughs> อ๋อต้องใส่แว่นดูแสบตา <laughs> นะครับ ไปดูกันเลยมา
อืม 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 ว่าเราไปแนวทุ่งนี่ เราก็ต่อทุ่งทุ่งไปเลย
นะ ก็พี่สุภชัยก็ส่งให้ดูนะครับ แหมดูตอนแรกก็ เสียงแมวร้องแมวแมวแมวอะไร <laughs> นะผมก็ แหม เกือบนึกคิดว่าโอ้โห นะศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้เลยนะฮะว่าอย่างเงี้ย นะ ก็เป็นการธรรมชาตินะครับก็คือเขาเลี้ยงแมวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปเจอ โดยธรรมชาตินะครับนะก็เดี๋ยวจะให้ดูว่า ตอนที่เขาโทรมานะครับติดต่อมานะครับอัดคลิปนะครับก็ไม่มีเสียงนะครับคืออัดคลิปไว้นะให้ดูแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลย คลิปนั้นเป็นไง มันจะมีผมนะฮะ อยู่ด้านบนกล้องอยู่ข้างบนนะครับอีกตรงข้างล่างก็คือ อ่าเพชรตาแมว ที่เขาให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็อยู่ประมาณสองนาทีนะครับ ลักษณะก็จะเป็นสีฟ้านะครับเป็นสีฟ้ามี มีคราบขอบ นะมีคราบขอบนะครับ เป็นคราบขอบอย่างนี้แหละนะครับ นะครับพวกแก้วนะครับเพชรตาแมวก็จะเป็นแก้วอย่างนี้นะครับขุ่นๆใสๆอย่างนี้นะครับนะ อ่าจะขุ่นๆจะขึ้นขอบอย่างนี้นะฮะขึ้นขอบอย่างนี้เลยนะครับ นี่ขึ้นขอบ นะฮะ จะเหมือนหินนะฮะเหมือนคล้ายหินนะแต่เป็นแก้ว แก้วที่แก้วสารพัดนึกนะครับ แล้วก็จะมีสีฟ้าสลับไปสลับมาเวลาเขาตาเขาจะโดนเวลาเราปัดเงี้ยตาวิบๆอะไรเงี้ยเวลาโดนแสงนะก็จะออกแสงสีฟ้าบ้างสีอะไรบ้างสลับกันไปสลับกันมานะเป็นเม็ดที่ นี่ที่หายากนะครับแล้วก็นิยม พูดแล้วขนลุกเลยเล่าสรรพคุณนะ หายาก <laughs> นะ หายากจริงๆนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ จับตาดูให้ดีนะครับของของพี่เขานะครับ สีเขียวเหมือนมรกตเหมือนอะไรเลยนะครับเป็นเหมือนตาแมวชัดๆข้างหลังก็จะเป็นบุบนะครับอย่างสมมุติว่าเนี่ยเพชรเพชรที่ผมเอาให้ดูนะครับข้างหลังนะจะไม่มีบุบนะครับนะ นะครับยังไม่มีบุบนะครับ แต่ของพี่เขามีรอยบุบนะแต่ผมจะหารอยบุบ แบบธรรมชาติมา คือแยกง่ายๆเลย เออ อ่ะ อย่างเงี้ยหินอย่างเงี้ยครับที่มีรอยบุบเห็นไหมนะครับ นี่ครับเป็นรอยบุบของตัด เพชรตาแมวนี่จะมีครึ่งตาครึ่ง นะตาเราก็มีครึ่งนะครับไม่ได้กลมๆนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ย เพชรตาแมวมันต้องกลมๆสินะฮะนี่ครับ อย่างเงี้ย นะ เห็นไหม นะ แกะได้จากธรรมชาติธรรมชาติเห็นไหม อันนี้ก็เพชรนะนี่ผมเอาตัวอย่างได้ดูนะเนี่ยเวลาธรรมชาติเรียบๆอย่างเงี้ยครับ แต่เพชรตาแมวจะมีหลุมยุบลงไปนะครับ อ่ะหลุมยุบแล้วยุบเป็นไงครับเขาก็จะเป็นรอยอย่างนี้ นะเป็นรอยรอยตัดเยื่อม่านตาของเขานะครับ ไอการที่ว่าตาแมวเนี่ยครับมีมีแล้วแบบตาป่วยเป็นโรคเป็นต้อเป็นอะไรครับใช่ครับมันจะเป็นเป็นเหมือนหินเวลา เคยเคยอ่าคนเคยเห็นแบบคนมีหินปูนไหมเกาะนะครับ มันจะเป็นหินปูนหินน้ำนมอ่อนๆเลยนะ แบบอย่างนี้เลย นะ จะขุ่น แล้วก็ หลายคนนะครับชอบเอาหินประเภทหนึ่งคือความเข้าใจนะครับผมรู้ว่า ทางวิทยาศาสตร์ทางธรรมชาติเขาเจอหินชนิดหนึ่ง ที่สามารถมีล้างเงาเป็นประกายให้มันเป็นดวงตาแวบผ่านมาตรงกลางเขาเรียกเพชรเพชรตาแมว อันนั้น มันเป็นหินชนิดหนึ่งนะ ที่ฝรั่งทึกทักไปเองนะคิดไปเองเพราะว่าด้วยความหายาก ยังไม่เคยมีใครได้ได้เจอของจริงถ้าเจอของจริงนะเจ้าของเขาได้มาเนี่ยเขาเก็บเงียบเขาไม่บอกคุณหรอกครับนอกจากคนที่เขาเจอเจอมาจริงๆได้มาจริงๆนะครับสัมผัสแล้วขนลุก นะ ของแบบนี้นะครับเขาไม่เอามาบอกไม่เอามาอวดคุณหรอกครับเขารู้ว่าถ้ามันไม่จริงเนี่ยมันเขามันเสื่อมเสียมันเสื่อมเสื่อมอ่าเสื่อมชื่อเสียงนะเป็นการหลอกลวงนะครับอืม นะ แสดงว่าเขาเรียกร้องหาเจ้าของเขาอยู่นะครับอืม อย่างเงี้ยโหพูดแล้วขนลุกเนี่ยครับอย่างหินนะเนี่ยผมยกยกตัวอย่างไม่ใช่หิน <laughs> นี่เพชรเพชรใส่นะเออ คือเอาตัวอย่างนี้เป็นผมใช้ตัวอย่างของธรรมชาติมาดูผมไม่ได้เอา ผมไม่ได้เอากระแก้วเอากระจกมาดูอ่ะครับผมผมเพราะผมสัมผัสกับพวกแก้วมาเยอะนะครับ แก้วเนี่ยครับถ้าเป็นพวกของ เพชร ไอ้แก้วนะ ผมเล่นลูกแก้วมาเยอะนะแก้วจะเป็นอย่างนี้นะ นะครับ เห็นไหม เวลา เวลาถ้าโดนแสงนะครับมันจะออกขึ้นอย่างนี้เลยนะ แก้วนะลูกแก้วนะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้ากลมมันจะขึ้นแสงเลยนะครับเอามือปั้งเปาะอย่างนี้นะครับวิธีการดูแยก แมวเพชรหรือว่าเจออย่างอื่นนะครับ เขาจะขึ้นแสงเอามือปิดอย่างนี้ครับ ปิดขึ้นแสงเลยเห็นไหม นี่ครับนี่ขึ้นแสงนี่คือเป็นแก้ว แต่ถ้าเป็นเพชรนะ
ก็ทุ่งทุ่งไปเลย
เป็นเพชรเป็นของธรรมชาติถ้าคุณเอามือปิดตรงขึ้นเนี่ยครับมันจะขึ้นแสงแค่นี้เองนะมันต่างกันไหมนะครับ มันต่างกันนะครับนะอันนี้ นี่นะเอาผมเอามือปิดเห็นไหม เห็นไหมองศาเดียวกัน ผมเอามือปิดเห็นอะไร เห็นความแตกต่างไหมครับ นะวิธีดู นะ นี่เห็นไหม นี่ครับนี่ก็เหมือนคล้ายๆนะครับแต่มันแต่ผมรู้มันเป็นเพชร อันเนี้ย ดูนะ เห็นไหม ปิดแล้วเป็นไง อันนี้กลมๆนะ เราไปตัดดูได้ครับเหมือนกันหมด
Walking through the sky,
นะ คุณอยากดูพลอยนะ พลอยที่
light within my
อ่าพลอยจริงหรือพลอยปลอมนะใช้เทคนิคเดียวกัน หันหน้าหันหน้าที่เจียแล้ว นะ ตั้งเข้าไปตรงตรงนี้เลยแล้วคุณตั้งกล้องมา แล้วคุณทำอย่างนี้ ปุ๊บนะแต่ถ้ามันจืด จืดธรรมดา นั่นคือพลอยแท้นะครับ ดูง่ายๆวิธีไม่ต้องมายุ่งยาก ผมไอ้เรื่องยากๆผมไม่ดูนะถ้าเป็นถ้าเป็นพวก พลอยอัดแสงนะครับอัดแสงอัดกระจกนี่ครับ แค่นี้เลยครับเนี่ยแล้วคุณมาตั้งกล้องมาแบบผมเนี่ยแล้วคุณก็ทำอย่างนี้ นะ ร้อยทั้งร้อยครับกระจกทั้งนั้นเลยนะครับ วิธีดูง่ายๆเลยฟันธงง่ายๆเลยนะครับเพราะผมสำรวจพวกนี้มาผมศึกษาเรื่องนี้มานะครับผม อืมผมบอกผมเชี่ยวชาญนะครับแล้วผมไม่ต้องไปดูอย่างคนอื่นด้วย <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตาของผมมันเป็นอะไร <laughs> นะทำไมผมแยกวิเคราะห์ไอ้พวกนี้ได้นะครับผมคุกคีนะครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดก็คือเพชรบ้านเรานะครับหินบ้านเรากำลังจะเป็นเพชรนะครับ นะกำลังจะเป็นเพชรแล้วนะครับหรือใครได้เจอก่อนก็ถือว่าโชคดีนะครับนะ ความแข็งจะอยู่ที่เก้า นะครับ ของดิบๆมันจะอยู่ที่เก้านะครับ แต่ถ้าไปเจียไปแล้วนี่ครับก็ อาจจะขึ้นถึงสิบนะครับนะ มันก็เป็นบางจุดนะครับมันบางจุดโอเค ก็ขอบคุณครับนะสำหรับคลิปนี้นะ ดูเรื่อง เพชรตาแมวก็ได้มีความรู้เรื่องเพชรไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
I can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right.